พี่น้อง การเคลื่อนพลของบังหร่านไปที่ซีเรียมีผลกระทบอย่างมาก ประชาชนกลัวกันเลยพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงนะ ตั้งฐานทัพอยู่แล้วที่ซีเรียพี่น้อง แล้วหัวลูกเบิดพี่น้องเท่าเสานิวเคลียร์ บังหร่านส่งข้อความหาประเทศกานะ โดยผ่านพ่อสื่อสุลต่านโอมานเป็นพ่อสื่อ แล้วฝากบอกว่ากาสามารถหลีกเลี่ยงการทำสงครามนี้ได้ กาต้องรับประกันว่าเอลถอนกำลังออกจากกาซา จากทุกๆแห่ง จากคานยูนุส จากราฟา และเอลมีทางเลือกนะ มึงไปบอกเพื่อนซี้มึงนะ แล้วพี่น้อง ได้ผลจริงพี่น้อง ตอนนี้เอลถอนกำลังจากคานยูนุสแล้วด่วนที่สุดพี่น้อง ตอนนี้ที่อียิปต์พี่น้อง กำลังเซ็นสัญญาหยุดยิง ข่าวจากมิดเดิลอีสต์พี่น้อง ช่องข่าวตะวันออกกลาง